สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาขับรถไถ นะ ลงไปเก็บวัวกันนะครับแล้วก็จะลงไป ทดสอบระบบการสะเทือนของกล้องตัวใหม่เราและระบบเสียงนะครับว่าจะเก็บวัวไกลๆแล้วจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับเราจะพาไปดูวิวทิวทัศน์นะครับเขา อ่ะ เลี้ยงวัวตีนเขานะครับ เลี้ยงผูกนะมัดผูกไว้นะครับแล้วก็ไปเก็บกลับมามันจะเป็นแบบไหนนะครับเรามาทดสอบระบบการสะเทือนกันแบบเต็มระบบนะฮะแล้วก็ระบบเสียง ของไมค์เราด้วยนะครับว่ารับได้ชัดแจ๋วแจ่มแจ้งแค่ไหนนะครับผมไป ลุยกันเลยขึ้นรถไถไปกันบัดเดี๋ยวนี้โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นน้องส้มนะ ไป ขึ้นน้องส้มแล้วก็ ลงไปจัดการ เก็บงัวกัน นี่ คราวนี้เราไปอย่างนี้เลย ไม่รู้ว่าเสียงจะได้ยินหรือเปล่านะครับผม ลุย มาดูกันว่าจะสะเทือนแค่ไหน นะจะการสะเทือนได้แค่ไหนนะครับตอนนี้รถออกแล้ว โอ้โหโคตรสะเทือนนะ <laughs> น่าจะไม่ค่อยได้ยินเสียงพี่ไว้ล่ะเพราะว่า ค่อนข้างที่จะเสียงดังนิดนึงนะครับ นี่ยังอยู่ในบริเวณเขตบ้านอยู่เลยเห็นไหม อันนี้คือสวนที่พี่เอฟเดินท่อน้ำไว้ ส่วนฝั่งนี้ คือแปลงหญ้านะครับผมซึ่ง ปีนี้รื้อออกแล้วนะครับแปลงหญ้าเนาะ เพราะว่าแปลงหญ้ามันอยู่มาหลายปีแล้ว มันก็เลยขึ้นไม่ค่อยงามนะครับ ถ้าจะปลูกต่อก็ต้องเริ่มทยอยปลูกใหม่นะครับหน้าฝนปีนี้ต้องปลูกใหม่นะก็จะเหลือตอปลอมปลาแหลมอย่างเงี้ย เห็นว่ามันก็ไม่คุ้มแล้ว เดี๋ยวพี่ก็ต้องปลูก หญ้าตัวใหม่ตัวรื้อและปลูกหญ้าใหม่นะไม่ใช่หญ้าตัวใหม่ ตอนนี้เริ่มลงมานี่แล้วครับผม ไปกันเลยยาวๆยาวๆเดี๋ยวไปถ่ายอีกทีนึงตอนลงไปอยู่ในนาแล้วเนาะ พี่เอฟเจอไก่ป่า อู้นี่โอ้โหวิ่งโคตรไวเลยเห็นปะ นี่เดี๋ยวไก่ป่าจะวิ่งออกมา คอยดูนะคอยดูนะ อ้าวหายไปไหนอะ นี่ ตอนนี้ขี่อยู่ในนานะ <laughs> นี่อยู่ในนาเลย จะสะเทือนแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอน ตัดเป็นวิดีโอแล้วนะครับผมตอนนี้ บอกตรงว่าพี่เอฟก็ไม่รู้หรอกว่ามันสะเทือนแค่ไหนนะครับผมเสียงชัดไม่ชัดก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งตอนตัดเป็นวิดีโอแล้วเนาะ อ่ะ วัวที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับไม่ใช่วัวพีเอฟนะเป็นวัวของคุณของน้าเขานะครับผมแต่ลูกงัวเนี่ยน่าจะใช่ของพีเอฟแล้วล่ะลูกวัวที่วิ่งอยู่น่าจะหลงฝูงแม่มา เดี๋ยวเราไปดูกันนู้นของพีเอฟอยู่นู่นเป็นไง สวยไหมสวยไหมธรรมชาติสวยไหม นี่พาขี่มาเลย เรามาดูกันว่าจะสะเทือนไหม ดูว่าการสะเทือนได้แค่ไหนนะครับผม ขี่รถไถในนาดูดิว่าจะการสะเทือนได้แค่ไหน สรุปคือลูกวัวพี่เอฟนะครับหลงฝูงมา <laughs> หลงมาติดฝูงน้าเขาดูความร้ายของมันดิ วิ่งทั่วทุ่งหมดอะ ดูทางดูทาง มาชมบรรยากาศ โอ้โห ทางสุดยอดอะ สะเทือนมากนะครับผม นั่นแหละลูกวัวพี่เอฟวิ่งกลับไปหาแม่มันละ แม่เขาอยู่นู้นริมๆนู่นนะตีนเขาอ่ะ คือตอนนี้นะครับฝูงพี่เอฟเหลืออยู่4ตัว5ตัวรวมลูกวัวด้วยนะ เพราะว่าเริ่มทยอยแบ่งออกไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ไม่ได้เดินนะขับรถไถอยู่นะนี่ เดี๋ยวเรามาเก็บวัวกัน ก็จะเหลือ แม่เจ้าฟ้าใสนะครับแม่เจ้าเมฆเนาะแล้วก็น้องสาวเจ้าเมฆนะครับส่วนเจ้าเมฆนี่ ปล่อยออกไปแล้วนะครับผมปล่อยออกไปได้ในราคา 30,000 นะแล้วก็เหลือเจ้ามันนี่นะครับเพราะว่าเจ้ามันนี่คือลูกแม่วัวตัวเมื่อกี้ ลูกวัวตัวที่ร้องโวยวายอยู่ในบ้าน เจ้าเขาเรียกว่าอะไรนะเจ้าน้ำตาลนั่นแหละแล้วก็เหลือเจ้านวลไว้นะครับผม ก็ชุดนี้ก็รอแม่ฟ้าใสเนี่ยให้ลูกโตอีกหน่อยนึง นะให้น้องตัวนี้โตอีกหน่อยนึงแล้วเราก็จะเริ่มทยอยขายออกไปนะครับผม นี่ โอเคเดี๋ยวพี่เอฟเดินเก็บงัวนะ เดินไกลๆเลยเพราะว่า เป็นการทดสอบเสียง ระบบเสียงด้วยนะครับผม ว่าจะได้แค่ไหน นะต้องรีบเก็บหน่อยเพราะว่าฟ้าใสเขาเชือกยาวนะครับมันจะเดินไปถึงกล้องพีเอฟได้ อาจจะมีเสียงอะไรรบกวนนะครับ ไม่สำคัญเท่ากับ เจ้าวัคซีนอะเจ้าวัคซีนสนใจกล้องแล้วเข้าไปแล้ว ปัญหาคือถ้าเกิดเจ้าวัคซีนไปชนกล้องล้มเนี่ย นะฮะจะโดน พี่เจี๊ยบบ่นไม่ใช่น้อยนะครับผม ซื้อกล้องมาให้ใช้แล้วก็ ทำล้มแล้วซวยเลยนะครับ ความขี้สงสัยของลูกงัว คือเข้าไปดูว่า มีระบบอะไร <laughs> มีระบบอะไรอยู่หรือเปล่าเราก็ไปดู ความสนใจ ถ้าไม่เข้าไปชนก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้คงอาจจะมองไม่เห็นกันแล้วลูกงัวบัง นี่แหละตัวป่วน ตัวป่วน ก็อย่างที่บอกแหละเนาะชื่อน้องวัคซีนนะครับเพราะว่าไปทำวัคซีนเข็ม2กลับมานะแล้วก็ เขาก็ออกพอดี ฟ้าใสค่อนข้างที่จะห่วงลูกมากนะครับ พอลูกออก วันแรกก็ร้องโวยวายไม่ยอมห่างลูกนะครับจุงเป็นงัวที่จุงไม่เดินเลย แต่ตอนนี้เริ่มเดินแล้วกลับมาเดินแล้ว เพราะว่าลูกเริ่มโตนะครับโหช่วงอาทิตย์แรกนี่แย่เลยพี่ว่า จุงไม่เดินเลยนะฮะคลิปนี้อาจจะปล่อยไหลยาวๆนะแต่ไม่แน่ใจระบบกล้องนะครับว่าเขาจะมีระบบ ปิดตัวเองตอน กี่นาทีนะเพราะว่า ระบบเครื่องเขายังใหม่อยู่เนาะอาจจะมีรวนกันบ้างนะครับหรือว่าความร้อนมันร้อนเกินเพราะ แล้วก็ใช้ ค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยไกลมากนะจากกล้องมาเนี่ย ก็จะดูอีกทีว่าเสียงมัน ผ่านไหม ถ้าเสียงผ่านก็โอเคประมาณนี้แล้วก็จะทำ คลิปได้นะเผื่อไว้นะครับเผื่อไว้เผื่อ ทำวัคซีนเข็ม3แล้วแล้วก็ โรคค่อนข้างเบาแล้วแล้วเขาค่อนข้างที่จะปล่อยฟรีสไตล์เราอาจจะได้ ออกไปเที่ยวตาม บ้าน FC หรือว่าไปดูการจัดการระบบ ฟาร์มของที่อื่นบ้างว่าเขาทำกันยังไงนะครับ แล้วเราก็มาปรับใช้เนาะ เพราะของเพียบก็ทำตามความคิดตัวเองอ่ะไม่ใช่ดิทำตามความคิดตัวเองทำตาม สถานที่ ของเราเองนะครับว่ามันจะทำไปได้สักแค่ไหนนะ เพราะบางทีดูคนอื่นทำแล้วเราจะไปทำแบบเขาเป๊ะๆมันไม่ได้ 100% ครับ มันต้องดูสถานที่ของเรา แล้วก็ระบบการจัดการของเราเองนะครับว่าเราสะดวกแบบไหน เพราะตอนนี้พี่เอฟคิดว่าการที่พี่เอฟปล่อยลูกไก่ให้แม่ไก่เลี้ยง ก็ สะดวกสบายระดับหนึ่งนะครับแต่ผลผลิต มันได้ค่อนข้างน้อยเพราะทุกปีแล้วละ ลูกไก่พีเอฟป่านนี้ก็อย่างน้อยก็จะมีเป็น100ตัวแล้วก็จะมีสักประมาณ4รุ่น5รุ่นนะ แล้วมันก็จะลันกันมานะครับผมแต่ปีนี้นะบอกเลย มีอยู่แค่นั้นแหละ นะครับแล้วก็มีอีกก็คือเป็นแม่ไก่สาว ที่ กำลังฟักไง ก็จะได้แม่ละรุ่นเองนะครับ ทุกทีแล้วก็จะได้เป็นแม่แบบที่ไล่ๆกันเนาะ คราวนี้สิ่งที่เราต้องทำคือเราจะประหยัดเวลาในการดูแลลูกไก่ใช่ไหม เพราะลูกไก่เราจะไม่ต้องดูแลมากเพราะแม่เขาดูแลไง แต่สิ่งที่เราต้องเพิ่มขึ้นมาคือ เรา ต้องเพิ่มปริมาณแม่ไก่ นะครับเพราะว่า1แม่ต่อ1ชุดให้เขาเลี้ยงลูกกันเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาอย่างเมื่อก่อนเนี่ย พีเอฟใช้แค่5แม่ใช่ไหมในการวนแต่ละรุ่น ปีนี้มันไม่ได้ไง ปีนี้พีเอฟจะใช้อย่าง จะทำให้เท่าเมื่อก่อนพีเอฟก็ต้องมีอย่างน้อย10แม่นะครับ ซึ่งพีเอฟเก็บแม่สาว ที่เป็นลูกเจ้าเหนือพยัคฆ์ไว้ประมาณ แค่8แม่ แล้วเราก็ต้องใช้แม่เก่า ซึ่งแม่เก่าก็จะเป็นแม่ที่ต้องเข้ากับเหนือพยัคฆ์ไง พีเอฟจะไม่เข้ากับพ่อตัวใหม่ นะฮะเพราะว่าจะเป็นการพีเอฟจะทับแบบ ไล่ลำดับมาคือต่อยอดเอา มาจากเหนือพยัคฆ์แล้วก็มาต่อกับเข้าเจ้า เอาลูกเหนือพยัคฆ์มาเข้ากับจงอางดำอย่างเงี้ย แล้วก็วางแผนไว้ว่าเดี๋ยว จงอางดำเนี่ยเป็นอัศวินดำ นะอัศวินดำเกรียงไกร ที่มองต่อไปแล้วก็จะมองพ่อตัวอื่นจะเข้ามาต่อ นะครับที่จะเป็นสีเข้มๆนะสีดำเข้มๆขึ้นไปอีก เพราะเราต้องการสายดำๆไง โอเคเห็นไหม ก็เก็บวัวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะขับรถกลับ ไปที่ฟาร์มนะ ก็ดูก่อน เนี่ยเขาก็จะเริ่มดื้อกันอย่างเงี้ย เพราะว่าพีเอฟเก็บงัวไปคุยไปปกติไม่คุย นะเขาจะกลัว เลี้ยงงัวบางคนเขาเลี้ยงงัวให้คุ้น แล้วงัวเขาไม่ดื้อนะครับ ส่วนพีเอฟอ่ะ โอเคนะครับผม ตอนนี้นะครับก็หลังจากเมื่อกี้ก็พีเอฟไปเก็บวัวมาแล้วนะครับมาถึงบ้านแล้วสัญญาณมันอาจจะขาดหายไปบางช่วงนะครับบางช่วงนะเพราะว่าพอระบบกล้องเขาร้อนเนี่ยเขาตัดสัญญาณเองเลย <laughs> ซึ่งเราก็ต้องมาศึกษากันดูอีกทีว่าตั้งได้ตั้งค่าได้นานแค่ไหนนะครับผมอ่ะตอนนี้กลับมาถึงบ้านเป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พีเอฟไปละ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็พาไปชมบรรยากาศ นะครับยามเย็นๆออกไปเก็บวัวนะ อยากจะได้ภาพสวยๆนะครับขับรถไถไปแบบไม่สะเทือนนะเราก็ได้กันแล้วนะผมก็โอเคถือว่า ระบบการสะเทือนเราใช้ได้นะครับระบบเสียงระบบไมค์เราโอเคอยู่นะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้เพียไปแล้วคลิปต่อไปเราจะไปลุยกันยังไงเดี๋ยวมาเจอกันนะฮะไปละบ๊ายบาย